สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว Nerf เนี่ยนะคะเป็น Nerf ตัว ELITE 2.0 นะครับ เป็น Nerf แบบ พอพวกเราใส่กระสุนลงไปใช่ไหมครับ มันก็จะมีกระสุนให้ใส่ตรงนี้เพิ่ม แล้วพอพวกเรายิงหนึ่งกระสุนออก อีกกระสุนหนึ่งก็มาใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็กลายเป็นที่เล็งได้จะไปเดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็อันนี้แค่ 379 บาทนะครับ ก็เป็น Nerf ก็มัน Nerf เล็กครับทุกคน ผมมีอีกหลาย Nerf เลย เดี๋ยวค่อยๆรีวิวนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับ อ๋อ แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ และก่อนที่จะแกะตอนนี้เข้าสู่ช่วง รีวิวของกันเลยครับมาเดี๋ยวแกะของกันก่อนเลย เข้าสู่ช่วงรีวิวของ โอเค ก็ เอาตัว Nerf ออกมาแล้วครับ นี่ หน้าตาตัว Nerf นะครับ ก็นี่คือที่ยิงนะครับ แล้วก็มีสองกระสุนนะครับสองกระสุนจะซ่อนอยู่ข้างในนะครับ นี่ สองกระสุนนี้ ก็เดี๋ยวลองยิงกันเถอะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวแบบนี้ เดี๋ยวพวกเราลองยิงไปตรงนู้นกันเลย นะครับไป ก็ดึงก่อนเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งสองสามไป อีกอันนึงนะครับ ก็คุณก็เล็งได้เลยนะครับ เล็งแบบนี้ เล็งแบบนี้ครับทุกคน โอเค ยิงเลยอ๋อลืมดึง ยิงเลยนั้นเลยครับ นี่ Nerf อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยเก็บกระสุน ก็ เล็งเล่นได้นะครับทุกคน แต่ก็มีคำเตือนนะครับ เด็กอายุ8ขวบแนะนำให้เด็กที่ต่ำกว่า3ขวบอย่าเล่นหรืออย่ายิงใส่เขานะครับ เพราะว่าอันตรายมากเลยยิงใส่ตาก็ คงจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับทุกคนก็ ตาอาจจะบอดได้นะครับ ทุกคนก็ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะครับ แต่ก่อนจะไปอ่ะ แล้วคลิปนี้ผมคิดว่าสั้นเกินไปอ่ะผมรีวิว Nerf ทั้งหมดในบ้านผมเลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวตัดไปตอน Nerf รีวิวอันต่อไปเลยนะคะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวมารีวิวค่อยๆรีวิวกันเลยนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นกล้วยนะครับ เป็นชื่อว่านาน่านะครับนี่นาน่า นะครับ เดี๋ยวมาลองยิงกันเลย ว่าตัวนี้มีแค่หนึ่งกระสุนแต่แรงมากเลยผมลองแล้ว นี่ เดี๋ยวยิงให้ดูครับทุกคน ขยับกล้องมาก่อนขยับกล้องมาก่อน ขยับกล้องมาก่อนนะครับทุกคน หนึ่ง สอง แรงมากเลยครับทุกคนเห็นไหมคือแบบนาน่ามันแรงมากเลย นาน่านี่คือแรงมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวพวกเรามาลองอันต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวหยิบอันต่อไปก่อนเลยนะครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็รีวิวอันแรกเสร็จแล้วนาน่านะครับอันนี้ และอันต่อไป นี่เลย ชื่ออะไร อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับเขาไม่มีเขียนชื่อไว้ด้วย อันนี้คือ Nerf อันแรกเลยครับ ได้มาตั้งแต่5 ขวบเลยครับ ก็เดี๋ยวมันจะแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีหนึ่งกระสุนใส่อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีสองกระสุนใส่ไว้ตรงนี้นะครับไปเดี๋ยวลองยิงกัน เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ การยิงของมัน ก็เหมือนนาน่าครับ นี่ อันสุดท้ายใส่เข้าไป แล้วก็ นะครับ รีวิวอันต่อไปกันเลยนะครับ อันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอันTrio แล้วกันนะครับ Trio เนี่ยมันมีเขียนชื่อไว้ Trio ก็จะเป็นใส่สามกระสุนทีเดียวเลย แต่ไม่ได้ยิงสามกระสุนนะมันอยู่ที่ดวงครับทุกคนก็คือบางครั้งอ่ะ มันก็จะยิงออกมาหนึ่งลูกทีละหนึ่งอันแต่บางครั้งมันก็จะยิงหนึ่งลูกอันนี้ออกมาเสร็จแล้วก็อีกสองลูกก็ออกมาพร้อมกันเลย ก็มันอยู่แล้วแต่ครั้งนะครับ ดึงเหมือนกันเลย แล้วก็กดตรงนี้อ่ะปืนนี้จะแรงมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยครับทุกคน ไป เดี๋ยวไปดูกันเลยครับทุกคนโอ้ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค Trio เมื่อกี้พ่อผมเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน มันยิงแรงมากเลย Trio เนี่ยเดี๋ยวยิงใส่พื้นให้ นี่รอบนี้ผมได้แบบค่อยๆยิง เห็นไหมแรงแรง อันนี้แรง แบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ อันสุดท้ายอีกสองอันสุดท้ายเป็นแบบอันยักษ์นะครับทุกคน อันใหญ่ๆนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะครับ ก็ชื่อว่า Raptor Slash นะคะ เป็นแบบ รุ่น Nerf เหมือนกันนั่นแหละครับ เป็นแบบรุ่น Nerf นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบรุ่นไดโนเสาร์เนี่ย อันนี้เป็นรุ่นไดโนเสาร์ ตอนนั้นผมชอบ Nerf ผมก็เลยซื้อรุ่นนี้มา ไปเดี๋ยวตัดเดี๋ยวไปดูการยิงของมันกันเลยค่ะ การยิงของมันรอบนี้จะไม่แบบ ดึงข้างล่างเหมือนนาน่าแล้วก็ปืนที่เหลือที่ผมรีวิวไปมันจะไม่ดึงแบบข้างล่างนะครับ รอบนี้ให้คุณดึงตรง ที่มันเขียนว่าเนี่ย ไดโนเสาร์สักอย่างให้คุณดึงไปข้างหลังแบบนี้ จนมัน ให้คุณดึงไปข้างหลังจนมัน สุดแล้วแล้วมันกึกนะครับแล้วก็ยิงนะ แบบนี้ แบบนี้ ก็มันยิงต่อเนื่องได้นะครับ ก็กระสุนหมดแล้วนะครับนี่ ก็ดีมากเลยนะครับอันสุดท้ายนะครับ เป็นอันที่สองเลยครับไม่แน่ใจอ่ะผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันแรกนะครับ ก็คือผมซื้อมาหลายอันแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นอันแรก อันนี้หรือว่าอันนี้นะครับก็คือเป็นแบบ อันนี้เลยครับทุกคน แล้วก็แบบอันนี้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบ Nerf ไม่มีชื่อจำชื่อไม่ได้ก็อันน้ำมานะครับก็ เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็ คุณสามารถกด ปุ่มนี้ได้ปุ่มสี ส้มมันเนี่ยกดค้างไว้แล้วก็ ดันตัวนี้ออกมา กดค้างเสร็จแล้วก็ กดค้างเสร็จแล้วก็ดันมันออกมามันก็จะไว้ใส่กระสุนได้แล้วก็พอเสร็จก็ดันกลับ วิธีก็ใช้เหมือนอันนี้เลย ดึงข้างหลังครับ เดี๋ยวไปดูกัน ดึงข้างหลังนะ ดึงข้างหลังนะครับทุกคน เดี๋ยว ดึงข้างหลังกันเลยครับ ก็ นะครับ ไปเลย ย่อ นะครับไป อันต่อไป อันต่อไปกันเลยนะครับ โอเค แล้วก็เหลืออีก2อันนะครับทุกคน ถ้าเกิด2อันหมดก็คลิปจบเลยนะครับไป อยู่ โอเค อันสุดท้าย นะครับ โอเคก็คลิปแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย